ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับมาดูเหตุการณ์นี้กันครับขอเล่าแบบพอเข้าใจพอนะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันเสี่ยงครับเสี่ยงช่องปลิวเพราะว่ามันโหดเกินคือวันนี้ช่วงสักบ่ายโมงนะครับตำรวจสภ.สะเดารับแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่ในบ้านหลังนี้ครับอยู่ที่บ้านห้วยคูหมู่9ตำบลสำนักแต้วอำเภอสะเดาหลังจากที่ตำรวจสภ.สะเดาไปตรวจสอบที่เกิดเหตุร่วมกับชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาและก็เจ้าหน้าที่จากศูนย์พิสูจน์หลักฐาน9นะครับพบร่างลุงชัยอายุ56ปีนอนเสียชีวิตอยู่ภายในครัวหลังบ้านสวมเพียงกางเกงในตัวเดียวและก็ตัวกับหัวนี่ไม่ได้อยู่ติดกันนะครับที่ห้องน้ำหลังบ้านก็พบมีดพระวางอยู่ส่วนด้ามก็อยู่ในครัวพอนึกภาพออกนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นลุงชัยนี่อยู่กับลูกชายกัน2คนนะครับชื่อทอนอายุ33ปีก็ช่วยกันกรีดยางพ่อกรีดลูกเก็บและก็ลูกชายก็ช่วยซื้อข้าวซื้อของให้นะครับเพราะว่าลุงชัยแยกทางกับภรรยาแล้วมาอยู่ที่บ้านหลังนี้คนเดียวและลูกชายก็ป่วยจิตเวชด้วยนะครับไม่ค่อยแหลงไหลกับใครสภาพนี่เสียชีวิตมาแล้วอย่างน้อย4วันตำรวจเขาสอบถามลูกชายบอกแบบนี้ครับ4วันก่อนไปอยู่กับแม่เพิ่งกลับมาเมื่อวานก็ยังช่วยหุงข้าวทำกับข้าวให้พ่อกินนะครับเมื่อคืนก็ยังนอนอยู่กับพ่อ เอาล่ะสิครับทีนี้มันสวนทางกับความเป็นจริงเพราะว่าพ่อนี่เสียมาแล้วอย่างน้อย4วันครับยังไงล่ะครับทีนี้ก็ต้องพาตัวไปสอบกันอีกทีเพราะว่ามันแปลกๆและก็เป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับพ่อแถมความจริงกับสิ่งที่พูดนี่มันสวนทางกันครับไปฟังเสียงตอนพันตำรวจเอกสุรจิตเพชรจอมผู้กำกับการสภ.สะเดาสอบถามลูกชายครับ
ตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
แต่ว่านะ
เออ
ผมว่าผมอยู่บ้านเมียไง
อยู่บ้านแม่อยู่บ้านแม่กี่วัน
ผมเพิ่งรับมานี่เนาะ
หลบมาตอนไหน
ตอนยาวนี่ว่านะ
ตอนเช้า
มัน
เมื่อวาน ตอนเช้าเมื่อวาน ใช่ไหม แล้วตอนเช้าเมื่อวานเราพักอยู่ที่ไหน
ที่นี่นะ
ตอนเช้าเมื่อวานพักอยู่ที่นี่อะนะ
มัน
แล้วเรานอนอยู่บ้านไหมหรือว่าไง
นอนอยู่บ้านนี่นะ
นอนอยู่บ้านนี้เลยทั้งวัน
มัน
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วถูกต้องไหม แล้ว เราไปซื้อข้าวที่ไหน
ผมไม่ได้ไปซื้อ
ไม่ได้ไปซื้อที
มัน
แล้วเมื่อวานได้ไปซื้อไอ้นั่นกับบ้านผู้ช่วยไหมไอ้ ร้านอะไรแถวนี้ไหม
ไม่
ไม่ได้ซื้อทีใช่ไหม ก็ โอเคเดี๋ยว
เห็นไหมครับพ่อน่ะเสียมา4วันแล้วแต่ลูกชายบอกเมื่อคืนยังนอนอยู่กับพ่อเดี๋ยวมาตามกันต่อนะครับว่าสุดท้ายแล้วบทสรุปของเรื่องนี้มันเป็นยังไงใครเป็นคนทำเราก็ไม่อยากจะไปปรักปรำใครนะครับรอตำรวจเขาบอกดีกว่า